สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตร ที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิม อิสริโก วัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองครับผม สวัสดีเช้าวันจันทร์ครับ เช้าวันจันทร์ที่ 12 มิถุนายน 2566 เป็นสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนมิถุนายน แล้วก็น่าจะเป็นสัปดาห์แห่งการไหว้ครูของหน่วยงานราชการนะ ของสถานศึกษา เชื่อว่าอย่างนั้นนะ หลายๆโรงเรียนก็คงจะตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว พฤหัสที่แล้วนะครับ แล้วก็พฤหัสนี้ก็น่าจะเป็นพฤหัสที่แทบจะทั่วไทยเลยเนาะ ผมว่าเป็นธรรมเนียม เป็นประเพณีของชาวไทยเราอยู่คู่กันมานานนะครับ ซึ่งโรงเรียนก็คงจะต้องทำเหมือนกันครับ ทำเหมือนกัน วันนี้จริงๆว่าจะไม่ได้ลงหรอก ก็ถือโอกาสแป๊บๆหนึ่งนะ ทักทายกัน พระขุนแผนที่เห็นอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ตั้งใจว่าจะเอาไว้ให้เป็นการขอบพระคุณสำหรับสายบุญที่ประสงค์แจ้งเข้ามาเป็นเจ้าภาพผ้าป่าสามัคคีของทางวัดพรหมจรรย์ครับ วัดพรหมจรรย์ วัดที่บ้านนะครับ ก็ถือโอกาสวันนี้อีกประการหนึ่งก็คือมาอัปเดต แจ้งไปยังสายบุญทุกท่านทุกคนนะครับ ว่าได้จัดส่งมงคลพร้อมทั้งใบฎีกานะครับ บอกบุญไปแล้วนะครับ เมื่อวานส่งไปแล้ว เดี๋ยวรอใบแล้วก็จะได้แจ้งเลขส่ง น่าจะเป็นวันนี้แหละนะ ส่งไปแล้วนะครับ ทยอยส่งไปแล้วเรียบร้อย ทางระยองก็ดีนะครับ ทางบ้านเพระยอง ทางสมุทรปราการนะครับ แล้วก็ทางชลบุรี รวมทั้งทางนครปฐมนะครับ หลายๆพื้นที่ โดยเฉพาะทางระยองแหละ ลพบุรีก็มีนะ ก็ส่งไปแล้วนะ ส่งไปแล้วนะครับผม ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกสายบุญนะครับ ขอให้บุญที่ท่านได้ร่วมสร้างร่วมทำก็มันจะมากจะน้อยอะไรยังไงก็ตามเหอะนะ ก็ขอให้สำเร็จสำเร็จตามเจตนาของทุกท่านทุกคนนะครับ ก็เราก็ทำตามกำลังครับ ซึ่งผมก็ได้รับเมตตาเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ จากท่านพระอาจารย์ทวีศักดิ์ ทิตาคุโนนะครับ ทางบ้านเพระยอง นะครับ อันนี้เป็นส่วนของ อันนี้เพื่อนๆครับผม นะเป็นส่วนของ ใบฎีกานะครับ ก็แล้วเสร็จ กำหนดอย่างนี้นะครับผมนี่กำหนดวันที่วันอาทิตย์ที่ 29 ครับผม วันกำหนดทอดนะวันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคม 2566 ขึ้น 15 ค่ำ เดือน 11 ปีเถาะนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็จะตั้งต้นแห่ กองผ้าป่า นะครับ 9 นาฬิกา 10 นาฬิกาพิธีทางศาสนาและก็ทอดผ้าป่าสามัคคี ก็พิธีเรียบง่ายครับไม่มีอะไร นะครับยิ่งใหญ่นะครับเราเน้น เขาเรียกว่าเน้นเฉพาะปัจจัยถวายแล้วก็เสร็จเลยจะได้ทำสร้างร่วมกันนะครับ ซึ่งรายนามอันนี้ก็ส่งไปแล้วละส่งไปแล้วนะครับนี่นะ พระอาจารย์ทวีศักดิ์คุณปัญโญรวมทั้งรายชื่อทั้งหมดเดี๋ยวจะมีโอกาสประกาศถึงนะโมพระพุทธเจ้าให้ทราบกันนะครับ ก็ เป็นลักษณะของการอุโบสถนะตรงนี้นะครับอุโบสถก็ ด้านนอกอะไรก็แล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จยังเหลือแต่ ส่วนบริเวณรอบๆโบสถ์นะครับเขาเรียกว่าเป็นพื้นรอบโบสถ์แล้วก็มีกำแพงแก้วรอบอีกทีหนึ่ง นะครับก็ อันนี้ก็พยายาม ปรับปรุง แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับตัวโบสถ์เนาะรวมทั้งภายในไฟฟ้าอะไรอย่างนี้ เดินไฟฟ้ามีลงบันได เก็บบัวเก็บอะไรต่างๆเก็บสีเก็บอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ หลังคาก็โดนพายุไปก็ได้ซ่อมแซมกันก็เหลือบริเวณรอบนอกเพราะฉะนั้นเจตนาในการร่วมเป็นเจ้าภาพพระป่าในครั้งนี้ ก็จะร่วม พื้นครับเริ่มก่อตั้งพื้นก่อนเลยจะได้เท่าไหร่ก็ว่ากันเดี๋ยวให้ชาวบ้าน แล้วก็คณะศรัทธาร่วมด้วยช่วยกันอีกทีหนึ่งนี่ครับ ในส่วนของลานพื้นและกำแพงแก้วรอบโบสถ์นะครับ มันก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะของตัวโบสถ์นะครับในการทำ พิธีต่างๆมันก็ต้อง ได้เวียน รอบโบสถ์อะไรอย่างนี้เนาะก็ เป็นเจตนาสำหรับ พระป่าในครั้งนี้ก็ถือ โอกาส แจ้งรายละเอียดชัดเจนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับรวมทั้งวันเวลา 29 นี้เป็นวันทอดนะครับมันยังมีเวลาอีกเยอะเลยนะครับ ก็เบื้องต้นก็ส่งไปแล้วนะครับหลายท่านเดี๋ยวรายชื่อรายนามก็จะทยอย แจ้งประกาศบอกบุญถึงนะโมประกาศถึงนะโมพระพุทธเจ้าให้ท่านได้ทราบถึงคุณงามความดีถึงเจตนาอันดีงามนี้เนาะ ครับ ซึ่งพระชุดนี้ก็ ก็คิดว่าจะเอาไว้ให้นะครับเป็นการขอบพระคุณในความรู้สึกผมว่าจะเอาไปให้มันมีไม่เยอะไงชุดนี้นะ ก็จะให้ท่านละหนึ่งองค์หนึ่งองค์ครับดูนะครับสภาพ มันเป็นพระอันหนึ่งนะครับที่มันบรรจุ อยู่ในไหครับบรรจุอยู่ในไห ก็อยู่กับผมนี่เป็น10 ปีแล้วล่ะเนี่ยตัวนี้นะ หรือมากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับสภาพตามนี้เลยนะครับ มันก็แตกไปก็เยอะนะแตกไปก็เยอะ ก็เหลือเท่าไหร่น่าจะ ไม่รู้จะได้ครบถ้าไม่ได้ครบก็จะให้อันอื่นนะครับก็จะให้อันอื่นเป็นการขอบพระคุณนะครับนี่นะ ดูสภาพนะครับผม นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ เนื้อหาก็จะ ประมาณเดียวกันนี่ครับผม เขา เป็นพิมพ์ดูพิมพ์แล้วก็ มันไม่มียันนะครับนี่ดูลักษณะการกดการปั๊มการ ในแบบพิมพ์นะครับ ส่วนไอ้ที่ดันเข้ามาเนี่ยดูแล้วมันก็ มันต้องมีผงพายแน่นอนแหละผงพายแน่นอนแล้วก็มันเนื้ออะไรผม มันออกเป็นเนื้อเทาเนาะเนื้อเทามันก็จะมีอีกช่วงหนึ่งที่2508อะที่เขาทำเป็นพระสมเด็จพระอะไรต่างๆเนื้อนี้ เตรียมการเริ่มจะมาทำโบสถ์ละ แต่คราบสีน้ำตาลเนี่ยไม่แน่ใจต้องส่องดูอีกทีหนึ่ง แต่เขาจะขึ้นเต็มแบบนี้แหละนะครับขึ้นเต็ม นี่นะ เห็นคราบเขียวๆด้วย นี่ครับคราบเขียวๆ จะเป็นน้ำว่านจะเป็นน้ำ ว่านยาว่านอะไรก็ไม่รู้ มันไม่มีเครื่องมือวัดค่าครับแคลไซต์อะไรต่างๆนั่นนะ แต่เขาจะเป็นแบบนี้ทุกองค์ครับจะเป็นแบบนี้ทุกองค์ องค์นี้หนักหน่อยองค์นี้ขึ้นเต็มหน่อยครับเต็มแบบเกือบมองไม่เห็นองค์พระเลย ครับ นี่แหละก็เอาไว้ขอบพระคุณเป็นการขอบพระคุณนะครับสำหรับเจ้าภาพนะครับก็จะ แบ่งกันไปคนละองค์คนละองค์ไป เดี๋ยวมีอื่นๆผมดูก่อนนะครับเดี๋ยวดู อะไรต่างๆอีกก่อนนิดนึงนะครับ อาจจะมีเพิ่มเติมไปก็ว่าได้เนาะ ครับ แบ่งกันไปครับ แบ่งกันไปคนละเล็กละน้อยไปครับ บารมีหลวงปู่ นี่นะ ก็สำหรับเช้านี้ก็ถือโอกาสแจ้งมาว่าใบฎีกาได้ส่งไปแล้วนะครับ ทยอยส่งไปแล้วนะครับ ส่วน ท่านใดที่ผมทักไปในไลน์ว่าขอที่อยู่หน่อย เพราะว่าไลน์ผมหายจริงๆนะครับ หายต้องขออภัย ไลน์มันหาย มันหายตั้งแต่เดือน มีนานะครับ มันมาโผล่ปลายเมษาเนี่ยครับ มันก็เลยมองไม่เห็นว่าที่อยู่อะไรไง มันมองไม่เห็น ก็ต้องรอเพื่อนๆนี่แหละทักมา ครับ ถึงจะ ทำอะไรต่อได้นะครับ ส่วนท่านที่ นี่นะ ดูนะครับ ดู ก็เก็บไว้อยู่ในส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็น เนื้อหาใกล้เคียงกันก็เป็นได้ แต่ว่า เพราะว่ามันมีบรรจุอยู่ในหลาย ที่อยู่เนาะ ไม่ใช่พระกรุนะครับ แต่เป็นพระบรรจุครับเพื่อนๆเข้าใจตามนี้นะครับ โอเคครับผม อันนี้ก็เอามาเล่าสู่กันฟัง ก็น่าจะถึงพรุ่งนี้ ถึงวันนี้ วันนี้อาจจะถึงในส่วนของส่วนกลางนะครับ ในส่วนออกนอกพื้นที่ต่างจังหวัดพื้นที่ใกล้เคียงก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ ก็ถือโอกาส เรียนให้ทราบตามนี้นะครับผม โอเคครับผม 10 กว่านาทีเท่านี้แหละนะครับ วันนี้ที่จะมาพูดคุย กันครับผม บุญรักษา ทุกท่านทุกคนนะครับ บุญรักษา บุญรักษา บุญรักษานี่ครับผม ก็อันนี้เป็นตัวโบสถ์เนาะ ผมถ่ายอันเก่า ที่กำลัง แล้วไม่ใช่เก่าหรอก ประมาณเดือน ต้นเดือนอะต้นเดือนนะครับเนี่ยที่มีกองทรงกองทรายก็ทำอยู่ แต่ตัวนี้ก็เริ่มทำแล้วครับ พญานาคด้านหน้าเนี่ยเสร็จแล้ว ตรงบันไดเนี่ยเสร็จนะครับ ก็ เรียนเพื่อทราบตามนี้นะครับ ส่วนหน้าบันแล้วก็ทำไปแล้วเนาะหน้าบันสาธุสาธุหลังคาก็ทำกันมาเรื่อยมาเรื่อยนะครับ สายบุญ บารมีหลวงปู่ทิมก็คราวนี้ก็จะยังไงก็ว่ากันไปตามนั้นครับ มากน้อยก็ดีหมดไม่เสร็จก็ทำใหม่ แต่อยากจะได้สมโภชกันครับ แต่ว่ามันก็น่าจะใช้พื้นที่อยู่เยอะอยู่นะครับ พื้น เราบ้างเขาบ้าง ชาวบ้านบ้าง ทางใกล้ทางไกลบ้างต่างประเทศอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะ ถือว่าเป็นบุญใหญ่โอเคครับผมบุญรักษาทุกท่านทุกคนครับ มีอะไรทักทายกันยินดีอย่างยิ่งครับ บารมีหลวงปู่คุ้มครองทุกท่านทุกคนนะครับ ผมเฮงๆรวยๆครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับผม